สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนี่ครับ วันนี้นะครับควาญเบนซ์นะครับ ออกมาตัด ต้นกล้วยให้กับช้างนะครับนี่ครับ ก็ จะพา เอฟ ซี นะครับ มารับชมอีกหนึ่งที่นะครับ หนึ่งที่ที่เตรียมตัวที่จะลงเป็นแปลงหญ้านะครับ ปลูกหญ้าเนเปียให้กับทาง ช้างที่อยู่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ นี่ก็คือแปลงเก่านะครับ นะครับ นี่ก็เป็นทาง บ้านของอคุณแม่ดวงนะครับ นี่ครับ หญ้าตรงนี้นะครับ จะปลูกนะครับหญ้าตั้งแต่ติดจากต้นกล้วยตรงนี้นะครับนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ปลูกเป็นหญ้าเนเปียทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ลงเป็นแปลงทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับยาวนะครับ ผมมาถึงนี่เลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ กำลังเตรียมการนะครับ เดี๋ยวจะเอารถไถนะครับ มาไถที่นะครับ แล้วก็ทำเป็นอ่า ที่ปลูกหญ้านะครับอ่าหญ้าเนเปียนะครับ ให้กับทางที่ ช้างที่อยู่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งที่นะครับ ที่ ความดีความงามของท่านประธานท่านธนบดีพรหมสุขนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับนี่ก็คืออีกหนึ่งอ่าหนึ่งที่นะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่เตรียมตัวที่จะลงปลูกเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ผม นี่นะครับ ดูครับ ความสวยงามความอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่ อ่า บ้านของอ่า คุณแม่ดวงนะครับ นี่ครับ นี่ก็มีการปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าตรงนี้เป็นหญ้าอะไรนะเหมียว
ฮะ
ตรงนี้เมื่อก่อนปลูกหญ้าอะไรนะ
หญ้ายังว่าแม่หญ้าหวาน หญ้ายังว่าฮะ มองหันแม่มองมักเกี่ยวหวานไง
ตรงนี้ก็ อ่าเมื่อก่อนนะครับ ก็มีการหว่านหญ้าปลูกหญ้านะครับ เป็นหญ้าหวานนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับมารับชมนะครับ พื้นที่ที่เตรียมตัวลงเป็นต้นหญ้าเนเปียนะครับ ก็มีทาง ที่นะครับมากพอนะครับ มากพอที่จะ ลงหญ้าแล้วก็ที่จะ ปลูกนะครับ ให้กับทางช้างที่อยู่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับ อย่างแน่นอนครับผมนะครับ อาหารนะครับ เยอะแน่นอนนะครับ หลากหลายแน่นอนนะครับผม นะครับ เอฟ ซี ครับดูครับ ใหญ่มากกว้างมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดี วันนี้นะครับ เราจะพามาชมแปลงหญ้าเนเปียอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ทางศูนย์ช้างช้างทองคำนะครับ ได้มี พื้นที่นะครับ ที่จะเตรียมการปลูกหญ้าให้ช้างนะครับ แล้วก็ เป็นการเตรียม อาหารนะครับ เสริมกับให้ให้ทาง ช้างที่อยู่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับผม นี่ครับการเปลี่ยนแปลงรอบนอกนะครับผม เอฟ ซี ครับนี่ครับได้มานะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่ครับทางท่านผู้จัดการนะครับ ท่าน อ่า พิวิทย์นะครับ ก็ได้มาดูงานนะครับ ดูงานนะครับ อย่างใกล้ชิดนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ การที่ทำคลองน้ำนะครับ แล้วก็เทปูนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นสระน้ำล้อมรอบนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ทางช้างหรือทางแม่พังหรือพ่อพายนะครับ ไม่สามารถข้ามได้นะครับ ก็ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับ สามารถเข้ามารับชมนะครับ ได้เห็นแบบเต็มเต็มตัวเลยนะครับ เลี้ยงแบบปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ ก็คือทีมงานนะครับ ของอ่าพี่ๆแมคโครนะครับผมนี่ครับ ก็ให้ เอฟ ซี นะครับได้สัมผัสนะครับทางช้างที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำนะครับ ก็คือช้างดุนะครับ ได้สัมผัสแบบใกล้ชิดเลยนะครับผมนี่ครับ